วันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์ที่ลงขายหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแค่บางส่วนดีกว่าเนาะค่ะนี่นะคะเราก็จะมาดูจาก กระปุกที่เล็กที่สุดกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นพวกนี้เลย นี่นะคะ ก็มีหลายสีนะคะ เห็นไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีสีอะไรบ้างนะคะ แล้วกากเพชรมันเป็นสีอะไรบ้างเนาะเริ่มจากสีแรก ก็จะเป็นสีแดง สีแรกเป็นสีแดง เป็นกระปุกเด็กนะคะ เป็นสีแดงสดอย่างนี้เลย มีกากเพชรนะคะ สีเหลืองนะคะ โอเค สีถัดไปไปดูกัน สีต่อไปเป็นสีฟ้าทะเลแบบอ่อนๆเนาะ เป็นสีใสหมดเลยนะคะในเนี้ย อันนี้นะคะก็จะเป็นสีฟ้าทะเลแบบใส กากเพชรสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นสีฟ้าทะเลแบบเข้ม กากเพชรสีเทานะคะ ต่อไป สีเขียวใบตอง หรือสีเขียวใบเตยก็ได้ <laughs> นะคะ เป็นกากเพชรสีเขียว สีน้ำตาล กากเพชรสีเทา แล้วก็สีชมพูนะคะ แต่สีชมพูจะได้น้อยเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวเข้มเลย เข้มข้นเลยนะคะ เป็นกากเพชรสีเขียวอ่อนๆ แล้วก็จะเป็นสีใสซ้ำนะคะ โอ้ไม่ซ้ำ จะกากเพชรจะเป็นสีฟ้า ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ กากเพชรจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีทอง กากเพชรก็จะเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยนะคะ สีทองทอง แล้วก็จะเป็นสีส้มนะคะ กากเพชรจะเป็นสี เหลือง ก็จะเป็นสีใสนะคะ กากเพชรอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีใสจะมี2อันนะคะ กากเพชรอันนึงสีฟ้า อีกอันนึงสีเหลืองนะคะ ต่อไปเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ กากเพชรสีน้ำเงิน เห็นไหม โอเค พวกนี้นะคะก็จะเป็นกระปุกเล็ก กระปุกประมาณนี้ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสลามไซส์ต่อไปกันดีกว่าเนาะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูพวกสกุชชี่กันนะคะ โอเค มาเริ่มจากสกุชชี่อันนี้กันก่อนดีกว่า มันจะคล้ายๆโดนัทนะคะ slow อยู่นะคะ เป็นไซส์ medium นะคะ ก็จะมีลายแบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ นี่ ก็นี่นะคะ ราคา 39 บาท โอเค ไปดูอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโลมิเนียนนะคะ มี2ตานะคะ ตอนนี้เหลือ2ตัว slow มากเลยนะคะ soft ด้วย เหลือ2ตัวนะคะ ราคา 230 บาท มี tag ด้วยนะคะนี่ โอเค ลองไปดูอย่างต่อไป ต่อไปก็จะเป็น นี่นะคะ bun แฮมเบอร์เกอร์ไซส์จัมโบ้นะคะ slow นะคะ ราคา 130 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบันหมั่นโถหน้าเปล่านะคะ สามารถเอาไปตกแต่งเองได้ มัน soft มากเลยนะคะ แล้วก็ slow มากเลย นะคะ แต่จริงๆอ่ะของจริงมันจะ slow กว่าในถุงอีกนะคะ ราคา 39 บาทนะคะ โอเคไปดูอย่างต่อไปค่ะ แล้วก็จะกลับมาอยู่ที่สลามกันเหมือนเดิม สกุชี่ก็เลยเยอะแยะเลยนะคะ แต่บางอันก็จะไม่รีวิว เพราะจะเอาไว้รีวิวคลิปหน้า โอเคเรามาดูสลามกลิ่นผลไม้กันดีกว่า โอเค ไปดูกันว่ามันมีสีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งสีที่หนึ่งก็จะเป็นสีส้มนะคะ มี glitter ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นกลิ่นยังไง นี่นะคะก็จะเป็นกลิ่นส้ม มีเสียงจิ้มนิดนึงนะคะ ไม่ติดมือ ยืดได้ยาวด้วยนะคะ ใส่ด้วยโอเคไปดูสีต่อไปกัน ต่อไปก็จะเป็นสลามกลิ่นผลไม้ อันนี้เป็นกลิ่นแคนตาลูปนะคะ มี glitter ด้วย กระปุก3ออนนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่นี้เป็นสีชมพูนะคะ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ มี glitter นะคะ แล้วก็สีเหลืองออกสีทองทองมี glitter นะคะ อันนี้เป็นกลิ่นกล้วย สีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่ สีเหลืองกลิ่นกล้วย แล้วก็อันนี้กลิ่นเชิงแคนตาลูปนะคะ โอเค เราไปดูสลามอย่างต่อไปกันนะคะ สลามนะคะก็หมดแล้วนะคะเมื่อกี้พูดผิดโอเค เรามาดูสกุชี่กัน นี่นะคะก็จะเป็น ครีมพับคิตตี้ เหลือ2สีนะคะ ราคา 120 บาท นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวแค่นี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวก็เฟซ ไลน์ IG ก็จะให้ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ บ๊ายบาย